จะสังเกตได้ว่า frame rate จะอยู่ที่ ร้อยห้าสิบ ประมาณ ร้อยห้าสิบ ปลายๆนะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดู setting ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่จะทำให้ frame rate มันพุ่งขึ้นสูงมากเลยนะครับ นั่นก็คือนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้ช่อง Aofroad ก็ใกล้เข้าถึง หนึ่งพัน Subscribe แล้ว ชั่วโมงการรับชมทะลุไปเป็นหมื่นแล้ว แต่ยอดผู้ติดตามไม่ค่อยเพิ่มขึ้นเลย อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดติดตามเพื่อให้ผมเปิดสร้างรายได้กับ YouTube ได้ด้วยนะครับหนึ่งคลิกของท่านมีค่าสำหรับผมมากนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะเป็นคลิปการตั้งค่าภาพ setting ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบัน ที่จะช่วยเพิ่ม FPS ให้มากขึ้น และภาพคมชัดมองเห็นศัตรูง่ายนะครับ และภายในคลิปจะบอกถึงรายละเอียด และเหตุผลว่าทำไมต้องปรับ setting ดังกล่าวด้วยนะครับสำหรับสเปคคอมที่ใช้นะครับ จะใช้เป็นตัว ไอ ห้า นะครับ Gen สิบสาม หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ คู่กับการ์ดจอ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Super นะครับ สเปคก็กลางๆนะครับ ไม่ถึงกับแรงมาก เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยว่าเราจะสามารถรีด frame rate ออกมาได้เท่าไหร่สำหรับสเปคคอมสเปคนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะให้ดู setting ที่ผมใช้ปัจจุบันก่อนนะครับ เข้าไปที่หน้า Quality นะครับ Upscale ที่ผมใช้ปัจจุบันนะครับ จะเป็นตัว NVIDIA Image Scaling นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้กดไปที่ Show More นะครับ ใช้เป็น Native นะครับ แล้วก็ปรับไว้ที่ ยี่สิบ นะครับ เหตุผลที่ผมใช้ Upscale ตัวนี้นะครับ เพราะว่าภาพมันค่อนข้างคมชัดแล้วครับ แล้วก็ระยะไกลก็ค่อนข้างดีนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีเปรียบเทียบกับ Upscale ตัวอื่นด้วยนะครับ ตัว Anti Aliasing นะครับ ผมจะใช้เป็น Fabric S M A A นะครับ ที สอง เอ็กซ์ นะครับ Anti Aliasing Quality นะครับ ใช้เป็น Normal นะฮะ Video Memory Scale นะครับ ก็ เก้าสิบ ไปเลยครับ แล้วก็ Texture นะครับ ใช้ Low นะครับ Texture Filter นะครับ ก็เป็น Low เหมือนกันนะครับ ตัว Level of Detail ก็จะเป็น Low เหมือนกันนะครับผม ตัว Clutter Down Distance ก็จะใช้เป็น Short นะครับ แล้วก็ Particle Quality นะครับ ใช้เป็น Low นะครับ เหตุผลที่ใช้ Low นะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบระหว่าง Low กับ High ให้ดูนะครับ หลังจากแนะนำการตั้งค่าของผมเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ Particle Quality Level นะครับ ก็จะใช้เป็น Very Low นะครับ ตัว Bullet Impact นะครับ ผมก็จะปิดไปนะครับผม แต่ใครจะเปิดก็ได้นะครับ แต่ผมว่ามันมีผลกับ frame rate นิดหน่อยนิดเดียวครับ เฟรมถึงสองเฟรมบางทีจังหวะยิงแล้วมันมีรอยเยอะๆ ก็จะมีผลบ้างนะครับ ตัว Damage Layer ก็ปิดนะครับผม Shader Quality Low นะครับ ตัว Tessellation ก็ปิดนะครับผม Terrain Memory ครับ Min นะครับ On Demand Texture Streaming นะครับ ปิดครับ Streaming Quality ปิดนะครับผม นอกนั้นก็ปิดปิด Low Off หมดเลยครับ แล้วก็มาดูที่ Shadow and Lightning นะครับ ก็ใช้เป็น very low ครับ off low แล้วก็ Spot Cast นะครับ ตัวนี้ใช้เป็น high ได้นะครับ คือใช้ low ก็ไม่มีผลกับ frame rate สักเท่าไหร่นะครับ Particle Lightning ใช้เป็น low นะครับผมสำหรับตัว Ambient ก็ปิดไปนะครับ Screen Space Reflection นะครับ off นะครับ นอกนั้นก็ low low นะครับ ตัว NVIDIA Reflex Low Latency นะครับ ให้เปิดเป็น on boost นะครับ นอกนั้นก็ปิดปิดไปให้หมดนะครับ Frame Gen เป็นศูนย์นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า setting นี้จะได้ frame rate อยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับการวัดค่า frame rate นะครับ ผมจะใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นหลักนะครับ โดยการวางเป้าไปที่มุมนะครับ มุมของกล่องนะฮะ แล้วก็หันหลังชนกำแพงนะครับ ตรงมุมพอดีนะ จะสังเกตได้ว่า frame rate จะอยู่ที่ ร้อยห้าสิบ ประมาณ ร้อยห้าสิบ ปลายๆนะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดู setting ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่จะทำให้ frame rate มันพุ่งขึ้นสูงมากเลยนะครับ นั่นก็คือนะฮะตัว Dynamic นะครับ Resolution นะครับ ตัวนี้นะฮะ ให้ลองเปิด on นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Show More นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Frame Rate Limit ที่ สามร้อย เลยนะครับ กด Apply นะฮะ จะเห็นได้ว่า frame rate จากที่ ร้อยห้าสิบ กลางๆ ปลายๆนะครับ ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ ร้อยแปดสิบ เลยนะครับ ร้อยแปดสิบ ต้นๆ ถึง ร้อยเจ็ดสิบ ปลายๆ เลยนะฮะ เพิ่มขึ้นมามากกว่า ยี่สิบ frame rate นะครับสำหรับข้อเสียมันก็ทำให้ภาพดูแตกลงนิดเดียวครับ ผมมันแทบจะบางคนอาจจะดูแล้วเหมือนไม่ค่อยเห็นผลเลยนะครับ มันมันมันน้อยมากนะครับ มันมีรอยแค่แบบขอบๆแตกๆอะไรอย่างเงี้ยครับนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าความชัดเจนนะครับ เวลาเรายิงหรืออะไรมันยังดีอยู่นะครับ ยังยังใช้ใช้งานได้ดีครับ เมื่อแลกกับ frame rate แล้วผมว่าก็ค่อนข้างคุ้มค่านะครับ หรือว่าบางคนถ้ารู้สึกว่าอยากให้ภาพมันคมชัดก็ปิดไปก็ได้ครับ แล้วแต่นะฮะแต่ว่าผมว่ามันช่วยได้นะครับ ในเรื่องของ frame rate นะครับ ยี่สิบ เฟรม ถือว่าช่วยได้มากเลยทีเดียว แล้วก็ที่ผมใช้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวเอ่อ Custom Frame Rate Limit นะครับผมอันนี้ผมทำคลิปใช่ไหมผมเลยปรับไว้เป็น สามร้อย สุด แต่ว่าถ้าเวลาผมเล่นจริงๆอะผมจอผมใช้แค่ ร้อยสี่สิบสี่ ผมก็จะตั้งไว้แค่ ร้อยสี่สิบสี่ นะครับ เพื่อให้มันลดการกินทรัพยากรเครื่องนะครับ มันจะช่วยให้แบบ ซี พี ยู ไม่ต้องทำงานหนัก แล้วก็การ์ดจอไม่ต้องทำงานแบบหนักเกินความจำเป็นนะครับ เพราะว่ายังไงหน้าจอผมมันก็ทำงานได้แค่ ร้อยสี่สิบสี่ อยู่แล้วนะครับ ผมก็จะตั้งไว้แค่นี้ แต่นี้ตัดคลิปผมก็กดสุดไปเลยครับ จะได้ดูว่าเราทำ frame rate ได้เท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับก็มาเปรียบเทียบ upscale กันนะครับ ว่าใช้ตัวไหนมันได้ frame rate เยอะสุด แล้วอันไหนมันดีสุดยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก่อนอื่นนะครับมาดูที่ เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ นะครับ ตัวนี้นะ ลองกด Apply นะครับ ผมบอกเลยว่าอันนี้ frame rate ได้เยอะมาก ได้สูงมาก เพิ่มเป็น สองร้อย ต้นๆเลยนะครับ อันนี้ อันนี้คือผม stream ไปด้วย อันนี้ผมอัดคลิปไปด้วยนะครับ มัน มัน ถ้าไม่ได้อัดคลิปนี่มันเพิ่มเป็น สองร้อย แบบ ยี่สิบ สองร้อยสามสิบ ไปเลยนะ แต่นี้ก็สำหรับตัวนี้ได้ frame rate ดีนะครับ แต่ข้อเสียก็คือภาพมัน ไม่ชัดเอาซะเลยครับมันรู้สึกว่ามันดูแล้วมันไม่ชัด ผมเลยไม่ใช้นะครับ อันนี้ เราลองปิด Dynamic นะครับ ปิด Dynamic Resolution มันอยู่ที่ประมาณ ร้อยแปดสิบ ประมาณนี้นะสำหรับไอตัว ไอ เอ เอ็ม ดี นะครับ ก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ ขนาดปิดแล้วมันก็ไม่ได้ช่วยให้ภาพมันคมชัดขึ้นอยู่ดีนะครับ ก็คือว่ามัน ภาพมันภาพไม่ผ่านแต่ frame rate ผ่านนะ ตัวนี้ก็ลองไปเลือกใช้กันดูได้นะครับเผื่อบางคน frame rate มันน้อยจัด ต่อไปเป็นตัว Fidelity เอ็กซ์ เอส Cache นะครับ frame rate จะได้อยู่ประมาณ ร้อยห้าสิบห้า ร้อยห้าสิบ กลางๆนะครับ โดยที่ยังไม่ได้เปิด Dynamic Resolution นะครับ แต่พอดีตอนอัดผมลืมเปิดดู Dynamic เหมือนกันนะครับ แต่ว่าความจริงแล้วมันมันได้เท่ากันเลยนะครับ ได้เท่ากันกับตัว Image เอ่อ NVIDIA Image Scaling นะครับ จะได้เท่ากันเลย เนี่ย อ่ะ อันนี้ก็คือไม่ได้เปิดเหมือนกัน ได้เท่ากันเป๊ะครับ ไม่ได้ไม่ได้เปิดไอตัว Dynamic Resolution เหมือนกันครับ ได้เท่ากันเป๊ะ ต่อให้เปิด Dynamic Resolution ก็ได้เท่ากันครับ สำหรับ สอง ตัวนี้ครับ มันเลือกใช้ได้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ตัว Fidelity เอ็กซ์ เอส เนี่ยผมว่ามัน ให้รายละเอียดดีครับ แต่ว่าระยะไกลไม่คมชัดนะฮะแต่ตัว Image Scaling นะฮะมันได้ระยะไกลมันค่อนข้างคมชัดกว่านะฮะแต่ว่ารายละเอียดก็ไม่ได้มาเต็มเหมือน Fidelity เอฟ เอส ต่อไปนะฮะก็จะเป็นตัว NVIDIA ดี แอล เอส เอส นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่า เฟรมพุ่งเหมือนกันนะครับ เฟรมพุ่งกว่าปกติเยอะเลยอันนี้ไม่ได้เปิด เอ่อ Dynamic Resolution นะครับ ยังอยู่ที่ประมาณ ร้อยแปดสิบ นะฮะ ก็พุ่งๆแต่ข้อเสียก็คือภาพมันไม่ชัดเอาซะเลยภาพมันแบบเวลาเราเคลื่อนไหวมันจะเบลอร์มันจะชัดก็ต่อเมื่อเราอยู่นิ่งๆนะฮะสำหรับตัว ดี แอล เอส เอส ก็ไม่แนะนำไม่ใช้นะมันมันใช้แล้วมันปวดตา ก็แต่ถ้าใครอยากเรียกเฟรมก็ใช้ได้นะครับ ส่วนตัวผมจะใช้เป็นตัว NVIDIA Image Scaling นะครับ ที่ผมรู้สึกว่าถนัดถนัด แล้วก็ใช้เป็นตัว Sharpness นะครับ ยี่สิบ แค่นี้พอ มันก็ผมรู้สึกว่ามันกำลังดีสบายตา ภาพคมชัดใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย ลองปรับ ดูก็ได้ครับว่าตัวเองสะดวกที่จะใช้แบบไหน แล้วแล้วก็นะครับอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือตัว Particle Quality นะครับ ตัวนี้ ปกติผมจะใช้ low นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า low กับ high มันแตกต่างกันยังไง คืออันนี้ผมเปิดเป็น high frame rate นะมันมันมันจะถ้าเปิด high อ่ะถ้าอยู่เฉยๆไม่ได้ยิงไม่ได้อะไร frame rate จะดีกว่านะครับ มีพุ่งไปห้าร้อยห้าสิบปลายๆแต่ถ้ายิงเมื่อไหร่เนี่ย อย่างที่เห็นครับ มันจะตกลงมาอยู่ประมาณ ร้อยยี่สิบ นะฮะ ร้อยยี่สิบ กลางๆ ถึง ร้อยยี่สิบ ปลายๆนะ ก็คือเวลาเรากดยิงปั๊บมัน frame rate มันตกเยอะมากนะ เกือบ เกือบสามสิบอะ เกือบ เกือบสามสิบเฟรมครับ ซึ่งเปรียบเทียบกับ low อันนี้ผมเปรียบเป็น low เดี๋ยวจะให้ดูนะ frame rate ตกมาอยู่ร้อยประมาณร้อยสี่สิบครับคือ ถ้าไม่ตกอะตก คือตกน้อยมากฮะ ตกไม่ไม่ถึงสิบเฟรม ข้อแตกต่างมันอยู่ตรงนี้ คือมันสำคัญเวลาเรายิง แล้วเฟรมมันยังนิ่งอยู่ มันจะทำให้เรายิงได้ดีขึ้น สำหรับตัวนี้นะ ภาพมันอาจจะขัดใจหน่อย เส้นกระสุนมันอาจจะไม่คมนะครับ แล้วก็ smoke มันดูเป็นก้อนๆนะฮะ แต่ว่ามันช่วยให้ frame rate ไม่ตก แต่สำหรับคนที่การ์ดจอแรงๆนะ ก็ยิงแล้ว frame rate ไม่ตกจะเปิด high ก็ได้นะครับ แล้วก็สำหรับตัว Anti Aliasing นะครับ ก็เปิด สุดไปเลยครับ คือเฟรมมันไม่ต่างกันครับ ระหว่าง เอส เอ็ม เอ เอ ที สอง เอ็กซ์ ธรรมดากับตัว Famic นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับสำหรับตัว Anti Aliasing Quality นะครับ อันนี้มีผลนะครับ ถ้าเราเปิด Ultra Quality นะครับ ก็คือมันจะเฟรม drop ลงมาประมาณ สิบ เฟรมได้เลยนะฮะ ให้เราใช้เป็นตัว normal พอนะครับ ตัว low ตัว low กับตัว normal เนี่ยได้เฟรมเท่ากันนะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็นตัว normal จะดีกว่านะฮะ มันก็จะได้ภาพที่ดู smooth กว่านิดหน่อย นิดเดียวจริงๆ <laughs> แต่ก็ มันก็ได้เฟรมเท่ากันนะ อันไหนดีกว่าเราก็ใช้อันนั้นนะ ต่อไปนะครับก็ Bullet Impact นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะผมจะลองเปิดให้ดู มันจะมีผลนิดหน่อยนะครับ หรือแทบไม่มีเลย แต่ความจริงมัน มันแล้วแต่ครับ คือมันมันเฟรมสองเฟรมครับ มันมันไม่ได้ ทำให้เรา มีผลขนาดนั้นนะ ก็ใครอยากเปิดก็เปิด ใครอยากปิดก็ปิดครับสำหรับตัวนี้นะ ต่อไปก็สำหรับตัว Spot Cat นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองปรับเป็น low นะครับ ก็มัน ไม่ได้มีผลที่ทำให้ frame rate ตกหรือเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะครับสำหรับตัวนี้ ก็ใช้เป็น high ไปเลยก็ได้ครับ ตัวอื่นนะครับสำหรับตัวอื่นนะครับที่ผมไม่ได้เอามาเปรียบเทียบนะครับ ก็ใช้เป็นตามที่ผมบอกครับ อันไหนปิดได้ก็ปิด อันไหน ใช้ low ได้ก็ใช้ low ไปเลยครับ เพราะว่าไอ้พวกนั้นมันค่อนข้างมีผลเกี่ยวกับภาพแล้วก็เฟรมอยู่แล้วครับ ก็คือไม่ต้องไปเปรียบเทียบอะไรมาก โอเคครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูการ setting ของหน้าเดสก์ท็อปกันบ้างนะครับ ว่าเราต้องทำอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เราบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าเดสก์ท็อปแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับที่สำคัญนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับ ที่ควรทำก็คือเอ่อกด Control Alternate Delete ขึ้นมานะครับ ก็จะได้เป็นหน้า Task Manager ขึ้นมานะครับ ให้เข้าไปที่หัวข้อ Startup นะครับผม ให้ Disable นะครับ โปรแกรมที่เราไม่ใช้นะครับ ไม่ใช้ตอนที่แบบเราเปิดคอมขึ้นมา มันจะ auto run เองอะไรอย่างเงี้ย อันไหนที่เราคิดว่าเราเราไม่อยากให้มัน auto run นะครับ ให้ติ๊กเป็น disable ให้หมดนะครับ disable ให้หมดนะ อันไหนเราไม่ใช้เนี่ย ปิดไปให้หมด อ่า อย่างอันนี้ Adobe Update Startup เนี่ยผมเพิ่งมาเช็คว่าผมก็ไม่ได้ปิด อันนี้ก็ปิดไปครับ มันจะได้ไม่กิน ซี พี ยู ขณะที่เราเล่นเกมนะครับ อันนี้ Windows Security อันนี้เปิดไว้นะครับ อันไหนที่มันจำเป็น อันนี้มันเป็น Antivirus เราก็เปิดไว้นะฮะ อย่าง G Hub เนี่ย อ่าเป็นเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับเมาส์หูฟัง ผมมันจะเป็น driver อะไรเงี้ย ก็ต้องเปิดไว้ ก็เปิดไว้ อันไหนไม่จำเป็นปิดหมดนะ โอเค เรียบร้อย อย่างแรกนะครับ แล้วต่อไปนะครับ ให้เข้าไปที่หน้า Setting นะครับ เข้าไปที่ Gaming Xbox นะครับ อ่า ตัวนี้ Xbox Game Bar นะครับ ให้ปิดไปเลยนะครับ ปิดไปตอนแรกใครเปิดไว้ให้กดเป็นให้ปิดเปลี่ยนเป็น off นะครับ แล้วก็ตัว Capture นะครับ อันไหนที่ใครเปิดไว้นะครับ Background Recording หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ใครที่ไม่ได้ใช้เกี่ยวกับพวกอัดหรืออะไรอย่างเงี้ย ปิดไปครับ มันจะได้ไม่กิน ซี พี ยู แล้วปิดไปให้หมดนะฮะ แล้วก็ game mode นะครับ game mode game mode on นะครับสำหรับผมผม on นะครับ ผมต้องบอกว่า game mode เนี่ยมันมีผลกับ สมมุติว่าถ้าเราถ้าเราเล่นเกม เกมเดียวนะครับ คือไม่ได้เปิดเกมหรือโปรแกรมพื้นหลังอะไม่ได้เกิดไม่ได้เปิดหน้าต่างอื่นนะฮะ ให้เรา off ไปก็ได้นะครับ จะได้ frame rate ที่ดีกว่า แต่ถ้าเราเปิดหน้าต่างอื่นเมื่อไหร่นะฮะ ให้เปิด game mode on ทันทีนะครับ เพราะว่ามันมันจะได้เฟรมที่ดีกว่า มันจะลดการทำงานของโปรแกรมพื้นหลังอะเพื่อให้เกมที่เรากำลังเล่นปัจจุบันนะได้ประสิทธิภาพดีที่สุดนะครับ ก็เปิด on ไปสำหรับผมนะ แต่มันก็ช่วยไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ ช่วยแค่แบบเฟรมสองเฟรมอะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่ที่ความสบายใจแล้วว่าอยากจะเปิดหรืออยากจะปิดนะฮะ ต่อไปอีกหนึ่งอันนะครับที่สำคัญนะครับ อันนี้ครับ Graphic Setting ในนี้นะฮะ คืออันนี้ผมผมเปิดไปแล้ว เดี๋ยวผมจะ remove ออกให้หมดนะฮะ เดี๋ยวผมจะลอง remove ออกให้หมด แล้วก็ปิดไปด้วย ปิดตัวตัวนี้นะครับ แต่ต้อง restart เครื่องหนึ่งทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีผลขนาดไหนนะ อันนี้ก็จะเป็น frame rate ของ setting ที่ผมแนะนำนะครับ โดยการเปิด Dynamic Resolution แล้วนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ ปลายๆ ร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น frame rate เมื่อเราปิด setting กราฟิกไปแล้วนะครับ frame rate นะครับ จากปกตินะครับที่ผมเปิดเอ่อ Dynamic Resolution ด้วยนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เป๊ะๆเลย ก็พอเราปิดไอตัวโปรแกรมเอ่อ graphic setting ตัวนั้นไปนะฮะ ก็จะเหลืออยู่ประมาณอย่างที่เห็นนะประมาณ ร้อยหกสิบ ปลายๆนะครับ แล้วก็แตะ ร้อยเจ็ดสิบ นิดหน่อย โอเคครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการเปิดกลับไปใช้งานเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัว Graphic Setting นะครับผมก็เข้าไปที่หน้า Browse นะครับ แล้วก็ให้เลือกในโฟลเดอร์ที่เราติดตั้ง Call of Duty ไว้นะครับ คลิกไปที่ Call of Duty Launcher นะครับ Add ลงไปนะ แล้วก็ใน Retail นะครับ Call of Duty อี เอ็กซ์ อี นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ เข้าไปที่ Option นะครับ แล้วก็ปรับเป็น High นะครับ ทั้งคู่เลยนะ แค่นี้เราก็จะได้ frame rate ที่พุ่งแล้วนะ แล้วก็เปิด On นะครับ restart คอมหนึ่งที โอเค restart คอมเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะมาดูอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะครับ ที่หลายๆคนสงสัยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการแก้โค้ด setting นะครับ ของเกม Call of Duty นะครับ ว่ามันได้ผลจริงหรือไม่ ผมเลยลองผมลองทำมาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่ามันได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับ จากตัว thread นะครับ ปรับตัว thread นะฮะให้เป็นจากสี่นะครับ เป็นหกนะครับ โอเค แล้วก็ save นะครับ ปิดไปนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าเกมครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ โอเคครับ เราก็มาถึงตำแหน่งจุดเดิมนะครับ ที่เราเอาเอาไว้วัด frame rate นะครับ ก็อยู่ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบปลายร้อยแปดสิบ นะครับ ก็คือมันมันไม่ได้มีผลเพิ่มเติมกับการที่ผมใช้เป็น thread สี่เหมือนเดิมครับ ก็คือมันไม่ได้มีผลอะไรครับ ไม่รู้จะปรับไปทำไม บางทีมันอาจจะทำให้มีปัญหาภายหลังด้วยด้วยซ้ำไป ก็อันนี้ผมไม่แนะนำให้ปรับนะครับ มันยิ่งไอคอมเครื่องเก่าของผมอะไอตอนที่ยังไม่ได้อัพนะไม่ใช่เครื่องเก่าไอตอนที่ผมยังไม่ได้อัพคอมอัพ ซี พี ยู นะ ผมมาลองปรับไอตัวนี้แล้วอ่ะมันสำหรับ ซี พี ยู ที่มันไม่ไหวอ่ะมันยิ่งเละเทะไปใหญ่เลยครับ เฟรมตกกระจายคอม lag เละเทะเลยครับ แต่ว่าไอไอตัวเนี้ยมันน่าจะ thread มันเป็น ไอ ห้า เจ็ดสิบสาม มัน thread กับคอมันน่าจะทำงานไหวอยู่ มันก็เลยทำงานได้ปกติอยู่นะครับ แต่มันไม่ได้ช่วยเพิ่มอะไรฮะก็เอาเป็นว่าผมว่าอย่าไปปรับอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่านะฮะตรงนี้ โอเค นี่ผมก็มาปรับคืนนะครับ ใช้เป็นสี่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ save โอเค อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เอ่อ setting นะครับ NVIDIA Control Panel นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่าไอตัวนี้ผมปรับอะไรบ้างนะครับ ก็จะใช้เป็นตัว Manage สาม ดี Setting นะครับ ก็สามารถปรับได้ตามผมเลยนะครับ อ่าไล่ดูเอาเลยแล้วกันมันมันค่อนข้างเยอะนะครับไอ้ที่สำคัญมันจะมีไอ้ตัว power management mode นะครับ ตัวนี้เป็นเป็น maximum performance นะครับผม แล้วก็ texture filtering นะครับ เปลี่ยนเป็น high performance นะครับ ที่สำคัญสำคัญตัวนี้นะฮะแล้วก็ตรง program setting นะครับ กดเข้าไปนะครับ add เดี๋ยว add เป็นตัวเกมนะครับ add เป็นตัวเกมเข้าไปนะ คือผมอันนี้ผม add ไว้แล้ว เป็น Call of Duty Modern Warfare สอง นะฮะก็ add ไปก็ได้ครับ เลือกกด add แล้วก็เลือกไปที่ Call of Duty อะโอเค ตรงนี้เรา add ไปนะครับ ก็คือมัน add เฉยๆครับแล้วผมก็ใช้เป็นตัวใช้ของ global ครับ ใช้เป็นของตัว setting อันแรกของของของที่หน้า setting แรกนี้อยู่แล้วอะแต่ผมบอกเลยว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ค่อยได้ช่วยอะไรนะครับ ผมลองเข้าไปเปรียบเทียบแล้วว่ามันได้เฟรมหรืออะไรมากน้อยขนาดไหน คือมันหนึ่งถึงสองเฟรมอะประมาณว่าแบบช่วยนิดหน่อยอะไรช่วยช่วยนิดนึง แต่ก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็ปรับไว้เพื่อความสบายใจอ่าบางทีเราก็บางคนก็มาปรับเป็นตัว performance เอาก็ได้นะครับ หรือว่าเลือกอะไรแบบถ้าไม่ได้แบบอยากไปปรับเป็นตัว setting เองหรืออะไรเงี้ยครับแล้วแต่ช่วยช่วยนะครับ แต่ช่วยนิดหน่อย ช่วยไม่เยอะสองสามเฟรมประมาณนี้โอเคครับ แล้วผมก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่หลาย ๆ คนถามมาว่าทำไมภาพพี่ดูสวยสีสดจังอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาปรับตรงนี้นะครับ Digital White Balance นะครับ เปลี่ยนเป็น ห้าสิบห้า นะครับ Brightness ห้าสิบ Contrast ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ก็ลองมาปรับดูกันก็ได้นะครับว่าแล้วก็ตัวเนี้ยคือมันอยู่ที่เราชอบว่าเข้มมากเข้มน้อยอ่ะสีอ่ะสีมันจะเวลาปรับเพิ่มขึ้นมามันก็สีมันจะสดขึ้นนะครับ แต่ก็เตือนไว้ว่าไอ้ตรงนี้มันจะทำให้สีเพี้ยนนะครับสำหรับใครที่ใช้งานเอาไปแบบตัดต่อหรือทำงานเกี่ยวกับภาพที่ต้องใช้สีที่มันเอ่อตรงสเปคเขาอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาปรับกลับคืนด้วยนะเวลาจะทำงาน แต่ผมปรับไว้อย่างนี้เพราะว่าผมใช้เล่นเกมอย่างเดียวนะฮะก็มีอีกหน้าจอหนึ่งที่ไม่ได้ปรับนะฮะเอาไว้ทำงานเหมือนกันนะฮะก็ตรงนี้ช่วยสีสดมากขึ้นนะครับ แล้วก็โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วฮะน่าจะมีแค่เท่านี้นะครับที่จะแนะนำได้นะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้เราไปดูว่า frame rate ที่ทำได้ใน map Rebirth นะครับ Resurgence ว่าจะได้ frame rate เท่าไหร่กันนะฮะแล้วก็สามารถติดตามรับชมได้ในช่องทางไลฟ์สดนะครับ ทุกวันตอนเอ่อสี่ทุ่มนะครับ ถึงตีสองนะครับ ก็มาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบายครับ